ขอโอกาส ท่านเจ้าคุณพระเทพปฏิภาณกวี เจ้าคณะเขตธนบุรี ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดประยุรวงศาวาส และประธานองค์การเผยแผ่วัดประยุรวงศาวาส ขอเจริญพร ในโอกาสปีใหม่ อันเป็นมงคลแด่ท่านสาธุชนทุกท่าน เราต้องขอบคุณหลวงพ่อพระเทพปฏิภาณกวี ที่ท่านเปิดโอกาสให้ เราทั้งหลายได้มาบำเพ็ญบุญแต่เช้า ในวันปีใหม่โดยปรารภ วันเกิดของท่าน ซึ่ง แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของวันเวลา ว่าเมื่อ พระพุทธเจ้าได้สอนให้พวกเรา มีอภินหปัจจเวกขณธรรม ธรรมะ สำหรับพิจารณาเนืองๆมีอยู่ข้อหนึ่งเกี่ยวกับการเวลา ว่ากถัมภูตัสสะเมรตินทิวามีติปตันติ วันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่ การที่มี พุทธพจน์เตือนใจอย่างนี้แสดงว่าทรงเห็นคุณค่า ของเวลา เวลาที่เรากำหนด สมมุติบัญญัติมีความสำคัญต่อชีวิตของเรา ตอนนี้มาเป็นอภิลักขิตกะตสมัยคือกำหนดให้เป็นปีใหม่ ตามคติสากล ตื่นเช้าขึ้นมาในวันปีใหม่ พิจารณาว่า เมื่อผ่านไปหนึ่งปีบัดนี้เราทำอะไรอยู่ ความหมายว่าทำอะไรอยู่ไม่ได้ทำทั่วๆไปให้มันยุ่ง เขาเรียกเขาเรียกว่าให้เลือกทำ เราไม่ได้ทำทุกอย่าง คำว่าบัด <coughs> บัดนี้ทำอะไรอยู่เนี่ย พระพุทธเจ้าท่านหมายถึง คืออยู่อย่างมีสติ อยู่อย่าง ไม่ใช่ ปราศจากสติ สติ อวิปวาสะ ถ้าอยู่อย่างไม่มีสติ เราก็จะไม่รู้ว่าบัดนี้เราทำอะไรอยู่ ความสำคัญของ การเวลา จึงอยู่ที่เป้าหมายของชีวิต เมื่อปีเก่าผ่านไป เราจะเริ่มปีใหม่ เรามีเป้าหมายอย่างไร และใจของเราอยู่กับเป้าหมายนั้นหรือไม่ มันจะมีปัญหาอยู่สามเรื่องก็คือเรื่องของสุขภาพ ความเจ็บ เรื่องของความจน เรื่องเงินเรื่องทอง เรื่องของสติปัญญา เพราะฉะนั้นเราอาจจะเลือกว่าเราจะมีสุขภาพดี มีความ เอ่อ มีความสุข สุขกายสุขใจ เรามีเงินทองมากขึ้น เรามีสติปัญญาสามารถมากขึ้น ก็ถามว่าในสามอย่างเนี่ย ถ้าเราเลือกกำหนดความสำคัญ เราจะเลือกอะไร บางคนก็เลือกสุขภาพ อโลคยะปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ บางคนก็เลือก เอ่อการเงินการทองทาริธิยังทุกขังโลเก ความจนเป็นทุกข์ในโลก หรือปัญญา เอ่อ เอ่อปัญญาประเสริฐกว่าทรัพย์ ทรัพย์ทั้งหลายก็สู้ปัญญาไม่ได้ ก็แล้วแต่ แต่เมื่อท่านเลือกสติคืออะไร สติอยู่กับเป้าหมาย ถ้าเป็นพระที่ปฏิบัติธรรม ปฏิบัติกรรมฐานสติคือไม่ละกรรมฐาน ตื่นขึ้นมาวันนี้อย่างน้อยจะต้องได้ภาวนา ถ้าเป็นพระที่ท่านสวดมนต์ ท่านก็ไม่ประมาท คือใจของท่านผูกกับการสวดมนต์ ถ้าเป็นพระที่ทำงานอื่นๆ เช่นเทศนาสั่งสอน อย่างท่านเจ้าคุณพระเทพปฏิภาณกวี วันหนึ่งหนึ่งท่านก็จะต้องได้เทศน์ได้บรรยายธรรม ได้ศึกษาได้ค้นคว้า ทำตามที่เป็นปณิธานของท่าน อาจจะทำอย่างอื่นๆมากมายในแต่ละวันน่ะ แต่ถ้าเรื่องเขียนเรื่องเทศน์เรื่องบรรยาย อย่างน้อยได้มีช่วงเวลาหนึ่ง ให้ท่านได้ทำท่านก็มีความสุขแล้ว นี่เรียกว่าอยู่อย่างไม่ประมาท ไม่ประมาทก็คือจิตไม่ขาดจากหน้าที่ที่เราประสงค์จะทำให้เกิดขึ้น ในปฏิปทาปีใหม่เนี่ยถามว่าท่านทั้งหลายกำหนดว่าท่านจะทำอะไร และส่วนใหญ่อย่างที่เรามาในวันนี้เพื่อความสุขปีใหม่ ความสุข เกิดจากภายในก็ได้ภายนอกก็ได้ มีสติภายใน กับสติภายนอก สติภายในก็คือ พิจารณาตนพิจารณาเราเองว่าเราทำหน้าที่อะไร แต่บางทีเราไม่ได้มีสติภายนอก อัจฉัตตังวาพหิทธาวาเนี่ย เรามองแต่ด้านในตัวเราเอง แต่เราไม่ได้มองด้านในของคนอื่นไม่ได้มองจิตใจคนอื่น การมองจิตใจคนอื่นเขาเรียกว่าสติ ภายนอก เมื่อเรามีสติภายนอกเรารู้อารมณ์รู้ความรู้สึกของคนอื่น ว่าเขารู้สึกอย่างไร เราก็บริหารจัดการ มา ให้กำลังใจในโอกาสที่วันปีใหม่และวันเกิดถวายกำลังใจท่านเจ้าคุณพระเทพปฏิภาณกวีดังคำที่ว่า กัลยาณมิตรเพิ่มความสุขเป็นหลายเท่า ลดความเศร้าให้น้อยลง เมื่อท่านทั้งหลายได้มา ร่วมกันทำบุญทำกุศล ในปีใหม่ ก็เป็นการถวายกำลังใจแด่ท่าน แทนที่จะเป็นวันธรรมดาวันนี้ก็มีคุณค่าแก่ชีวิตของท่าน และท่านทั้งหลายมาเพราะท่านใส่ใจพวกท่านทั้งหลายใส่ใจต่อความรู้สึก ของท่านเจ้าคุณพระเทพปฏิภาณกวีหลวงพ่อบุญมา เรามาพบกันที่นี่เราไม่หลงไม่ลืม เพราะเราห่วงใยเราใส่ใจกัน ถ้าในครอบครัวในบ้านเรามีสติเราคิดว่าเรามีหน้าที่ต่อพ่อต่อแม่ต่อลูกต่อสามีต่อภรรยาอย่างไร วันคืนล่วงไปล่วงไปนี้เราได้ทำหน้าที่อันนั้นหรือไม่ และถ้าเราได้ทำหน้าที่อันนั้นเนี่ย ก็จะทำให้เขามีความสุขมากขึ้น ดังที่เราได้มาพบกัน ในวันนี้แล้วก็ทำหน้าที่ของพุทธศาสนิกชน ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันเก็บดอกไม้ร่วมต้นสร้างกุศลร่วมกัน และเมื่อได้กุศลมหาศาล เราก็จะได้ ถวาย ไอ้สิ่งที่เป็นความดีความงามเนี่ยเป็นบุญเป็นกุศลเนี่ยเป็นของขวัญ ปีใหม่และวันเกิดให้ท่านเจ้าคุณพระเทพปฏิภาณกวี ซึ่งเป็นของขวัญที่มีค่าที่สุดก็คือการทำความดี นะ บูชาคุณของท่าน เพราะฉะนั้นในวันนี้เมื่อท่านทั้งหลายได้มาพร้อมกันเนี่ย ก็ถือว่า ได้มาถวายของขวัญที่มีค่า และ เป็นสิ่งที่พึงปรารถนาเพราะว่าในที่สุด บุญกุศลที่เราทำในปีใหม่เนี่ยมันจะเป็นปฏิพร ย้อนสนองแด่ท่านทั้งหลายเอง ดังที่ คำกล่าวที่ว่ายามบุญมาวาสนาช่วย ที่ป่วยก็หายที่ไหนก็รัก บุญไม่มาวาสนาไม่ช่วย ที่ป่วยก็หนักที่รักก็หน่าย ท่านปรารถนาอะไรอยากจะให้สำเร็จ มันก็จะมาจากสองด้านด้านในกับด้านนอก ด้านในคือด้านนอกก็คือสถานการณ์ที่เป็นใจ ให้สำเร็จอย่างที่ท่านปรารถนา เหมือนกับพายเรือไปตามน้ำด้านนอกนะ สถานการณ์จัดสรร ส่วนด้านในก็คือจิตใจของท่านที่มีพลัง เพื่อให้บุญกุศลเป็นพลัง อำนวยพรให้เกิด สิ่งที่พึงปรารถนาเขาเรียกว่าทำสัจจกิริยา สัจจกิริยาก็คืออ้าง ความจริงคือพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ อานุภาพของหลวงพ่อพระประธานในพระอุโบสถหลวงพ่อพุทธนาค ในพระวิหารพระบรมสารีริกธาตุบนพระเจดีย์เนี่ยสิ่งนี้เป็นพลังที่แท้จริง เรามาสวดมนต์เรามาสรรเสริญเรานึกถึงของนึกพระคุณอานุภาลานุภาพของท่าน แล้วพร้อมใจกันด้วยจิตทุกดวงเนี่ย อัญเชิญพลานุภาพเหล่านั้นมา เป็นสักขีพยานมาปกป้องคุ้มครองมาอำนวยพร เรียกว่าสัจจกิริยาคือทำความปรารถนาโดยอ้างเอาสิ่งที่มีคุณค่ามีความจริงคือพระรัตนตรัย ซึ่งปรากฏอยู่ในบทสวดมนต์เนี่ยใจทุกดวง ร้อยเข้าเป็นหนึ่งท่านเจ้าคุณพระเทพปฏิภาณกวีท่านก็นำเจริญพุทธมนต์ ผลก็คือพลังมหาศาล แล้วก็อำนวยพร เป็น สัจจกิริยาอธิษฐานจิต ให้สำเร็จสมปรารถนาในบทสวดก็จะบอกว่า เอเตนะสัจวัชเชนะโส โสทิเตโหตุสัพพทา ด้วยการกล่าวสัจวาจานั้นเนี่ยคือสัจจกิริยา เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ด้วยสัจจะนั้นความสวัสดีสุวัตถิ ปีใหม่ก็จะพึงมีแก่ท่านเอเตนะสัจเจจวัชเชนะโสตุเตโหตุสัพพทา ด้วยการกล่าวสัจวาจาเกี่ยวกับความจริงเกี่ยวกับความดีงามนั้นอย่างมีสติมีสมาธิมีพลัง สุวัตถิก็คือความสวัสดีมีชัย ก็จะเกิดมีแก่ท่าน เมื่อคืนเราสวดมนต์อย่างนี้เช้าเราก็มารับพรท่านพ่อพระ เทพปฏิภาณกวีท่านก็อธิษฐานจิตเป็นสัจจกิริยา อำนวยพรคืนให้ท่านทั้งหลาย อาตมาภาพก็มา เป็นสักขีพยานมาอนุโมทนาเพื่อให้ท่านทั้งหลายได้ร้อยใจเป็นหนึ่ง อธิษฐานจิตตั้งสัจจะ อธิษฐาน สัจจกิริยา ประสงค์จำนงหมายพรสิ่งใดก็ให้สำเร็จด้วยพลานุภาพของบุญกุศลด้วยพระพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพเพราะฉะนั้นในโอกาสนี้ จึงขอทุกท่านได้พร้อมใจกันตั้งสัจจกิริยา คืออ้างเอาความจริงใจความปรารถนาดีเท่าที่มีต่อกันและกัน ต่อด้วยบุญอ้างบุญกุศลที่ได้บำเพ็ญร่วมกัน และด้วยความเคารพรักในท่านเจ้าคุณพระเทพปฏิภาณกวีอันเป็นความจริงนั้น ขอพลานุภาพเหล่านั้นซึ่งเป็นสัจธรรมจงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะ เป็นพลวะปัจจัย โดยอ้างเอาอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและบุญกุศลนั้น ถวายเป็นพรปีใหม่และพรวันเกิด แด่ท่านเจ้าคุณพระเทพปฏิภาณกวี พรอันใดที่ปรารถนาสำหรับท่านก็ขอให้พรนั้นจงเป็นปฏิพร ย้อนสนองให้ทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ในร่มธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยปราศจากทุกโศกโรคภัยอุปัตถอันตรายทั้งปวง เจริญยิ่งด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณ ธรรมสารสมบัติธนสารสมบัติ ปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ก็ขอให้อำนาจแห่งสัจจกิริยานั้นจงดลบันดาลให้เกิดความสำเร็จ สมมโนรสมุ่งมา่ปรารถนาตลอดปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และตลอดไปทุกรูปทุกท่านทุกคนเทอญ